วันนี้เป็นวันดีผมได้เลื่อนยศจากนักเรียนตำรวจเป็นผู้บังคับหมู่ คือผมขอแก้ตัวเลย ผมพูดชื่อยศผิดต้องเป็นผู้บังคับหมู่ เป็นผู้บังคับหมวดนะผมมาขอโทษทีครับจำผิดนะ
มันบอกจะเอาไอ้สัตว์อย่างเดียว
แตกแล้วปะ
เดี๋ยวหน้าขวา
เจิม skin ใหม่เจิม skin ใหม่เจิม skin ใหม่ ไปไล่แค่กันเถอะน้องไป
เพลงนี้ไปเลย
ถ้ารถแบบนี้ ถ้าไม่เหินโอเวอร์แกไม่รู้แล้วนะเหินอะไร แล้วว่าวันนี้เหินโอเวอร์เลย
เข้าร่วมไหมจ๊ะ เข้าเหลือไหมจ๊ะ
ขวาหลังแตกแล้ว เฮ้ย
มุมไม่ดี น่าจะเหินดินต่อ เหินดินใช่เหินดินต่อ อันแน่ ภาวนาว่าอย่าให้แม่งหลง ไม่ลงเว้ยไฮเวย์เว้ย
หวานเจี๊ยบ
ลง24
แย่จัง
เข้ารวมนะจ๊ะรถอะไรไม่รู้นะจ๊ะหน้าตึก24จ้ะ
น้ำเต็มยัง
4จ้ะ
หน้าตาย เราเดินขออนุญาตลงครับ ลง
ข้างบน ขึ้นปะวะ ไม่ขึ้นพี่อยู่ข้างล่าง
ใต้ ฝั่งใต้
ใช่ไหมนี่นะ
นี่ตรงหน้าปูนใหญ่
ไอ้คืออะไร
เขาวนใหญ่ แต่แหก
มาเล่นลายเดิมพี่มาเล่นลายเดิมนะ หมดแล้วเหรอ
ปั๊มเลย
โผล่ขึ้น
ไป
จะโอ้
เขาลุกออกมาข้างนอกดู
ไอ้ใครไล่อีโวเหลืองมาเนี่ย
ผมครับผม
ช่วยผมเข้าร่วมนะครับแล้วตามให้อยู่
โอเคครับพี่แบ๊
ไอ้ข้างตึกมิน น่าจะลงรางน้ำเหมือนเดิม โอ้ไม่ขึ้น
ช็อต
ยืนลงขับอะ
ตัววายนะครับ
ช็อตแล้วช็อตแล้ว
นี่ข้างหน้าเรา
แล้วชนแล้ว ต้องแล้ว
ชน
แล้วเข้าตัวครับ
ไปเลยไป
เล็กลายกับเล็กลาย
ตัววายครับตัววาย
กี่แล้วนะพี่
ให้ผมทำใช่ไหมแม่
เกาะหาตัว
เป็นลักกี้
5,300 1 นาทีครับขอยัด2ตัวครับ
มาตรงเนี้ย
แย่จัง
ผมครับนี่ไม่มีได้
กี่รอบแล้วนะคันเนี้ย
คนมารับต้องเหินระเบิดครับรถระเบิด
นี่ก็ขับลายเดิม
ขวาแตกเอ้ยหลังซ้ายแตก
หมดเลย
อยู่สวายครับไป
ลังขวาแตก
หลังแตกหมดละจะไปไหนต่ออ่ะ
ตกข้างล่างครับ
เฮ้ยยังไม่ลงหาดทราย นั่งชิวอยู่ริมหาดทราย
อยู่หลังน้ำอยู่นะ
เรียบร้อยตกพี่มันตกน้ำไปแล้วขวามือมึงตรงไปตรงตรงตรงซ้ายมือเออ
ด้วยนะครับ ความหวังสุดท้าย
ผมเลยอ่ะเขายังอยู่หลังน้ำอยู่เลยนะยางแตก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่รีบไปพาวรถแป๊บนึง
ไอพี่ว่ายตามไปเดี๋ยวพี่ขี่รถไป พี่ว่ายไป
วอเจ็ดรับมา
เข้าไหม
ไปทางไหนพี่ตรงนู้นปะ
ไม่เจอแล้วนะ
โอเคฟิล์มกลับมารับพี่หน่อย
แล้วพี่
โอเคโอเค
เจอซูเปอร์
โดนปะ
โดนได้ละ
แย่จัง สองลบหนีลงน้ำ
เราลงคูณ2นะลงหนีลงน้ำนะ ครับขออนุญาต2ตัวครับ ทั้งหมด 23,000 70 นาทีนะ อยู่ปะวะ
เฮ้ย
32ใครอ่ะพาวเลยนะอยู่เลเวลล่างอ่ะ C8 อ่ะ
32ไอ้นี่อ่ะ
C8 2คันเลยเนี่ย
ไอ้เชี่ย โอ้ย เชี่ยลูกอม พี่ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย มึงทำอะไรเนี่ย มึงทำอะไร เฮ้ยมึงจะเอากูไปไหม กูจะเล่นละมึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้ มึงว่า สองพี่น้องไหน สองพี่น้องมึงว่างเหรอ สองพี่น้องมึงว่างเหรอ
ยืมสอนอหน่อย
มึงว่างเหรอ มึงว่างเหรอฮะ เอ็งว่างเหรอไอ้สองพี่น้องฮะ
ไอพี
ว่าไงพี่
มึงว่างเหรอ
ไหนเรียกพี่อมสิ เดี๋ยวพี่จะปล่อยน้อง เรียกสิ
ให้เรียกเหรอจ๊ะเปลี่ยนจากเรียกพี่เป็นเรียกผัวจ๋าไม่ดีกว่าเหรอ
เอาสิลองเรียกสิ เรียกสิ
ผัวค่ะ
มา
ขอกระเสาวันนี้
ขอกระเสาวันนี้
ผัวค่ะ
อุ้ย ไปไม่ไหวแล้วเข้าห้องเลยดีกว่า
เอาเลยพี่ผมรอ
วันเนี้ย วันนี้แหละ
นี่แหละอะไรล่ะคะ
เฮ้ย
ผิดจุดหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่อ้า เอาอย่างยาฮู
ดีจังมึงเป็นผัวกูแล้วตบมึงก็เป็นผัวกูแล้วไอ้อม
<laughs>
รอวันนี้มานานมึงเป็นผัวกูแล้วนะ
เรียบร้อยพี่กูทิ้งไข่
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงไอ้นี่อะมึงเอาจิ้มกูแล้วมึงเอาหำมึงจิ้มกูแล้ว
อะไรจิ้มเอานิ้วเขี่ย
มึงเอาหำมึงจิ้มกูแล้วอันเล็กนิดเดียวกูสัมผัสได้
ฮัลโหลนิ้วก้อยเมื่อกี้
อ๋อเหรอโอ้ก็ว่าอยู่เล็ก
รู้สึกด้วยเลยนะเนี่ยนิ้วก้อยนิ้วก้อยเนี่ยไปถึงนิ้วก้อยอ่ะ
เออใช่รู้สึก
เอางี้เอางี้เอางี้
อือฮึ
ผัวไปไหนจ๊ะ
ผัวอยู่อีกเมืองนึงจ้ะ
อ๋ออย่างนั้นพี่เป็นคงเป็นผัวสำรองให้น้องโอเคไหมเราแอบแซบกันโอเคปะจ๊ะ
ผัวคนที่เท่าไหร่คะผัวสำรองเนี่ย
มากอดพี่สิ อีหนู กอดพี่
โอ้โห
กอดพี่เดียวนี้
มีอะไรคะเป็นค่ากอด
อะไรนะ
มีอะไรเป็นค่าตอบแทนค่ากอดไหมคะ
เดี๋ยวพี่จะให้ทุกอย่างที่น้องอยากได้ กอดมาซะ ไหนจุ๊บมวดด้วย
อืม
เป็นไงพี่น้อง
เยี่ยม
นี่แหละเมียน้อยพี่พี่ต้องไปหาเมียหลวงต่อ
สวย
<laughs> กูร้องเข็นเลย
โอ้ย
<laughs> พี่มีเมียน้อยแล้วน้อง
ฟ้าฮ่าฮ่าฮ่า
ทีนี้พี่ต้องหาเมียหลวง
ไอ้เหี้ย หน้าสันตีน
มูฮ่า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 
หน้าสันตีน
เดี๋ยวพี่เหงาหรือพี่คิดถึงเดี๋ยวพี่จะไปหานะจ๊ะ น้องเสียงใสของพี่ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปส่องนะจ๊ะ
โอ้ยมึงเอามาเล่นอะไรเนี่ย <laughs> จะเล่นร้านมึงก็ลักพาตัวกูมาเนี่ย
<laughs>
แล้วกูจะได้เล่นร้านกี่โมง <laughs> ลักพาตัวกูมาเนี่ย ท่านผอบอ มึงจัดการลูก
ไอพี่มาแล้วพี่ เอาไปส่งเอาไปส่ง
ไอ้ผอบอ
จมจมเจ๊จม
จัดการลูกน้องมึงก่อนไอ้ผอบอ เวท
ร้องไปร้องเลยครับ
พี่มาส่งน้องแล้วนะเจอกัน
เอามาคืนจ้า
เหี้ยโดนลักพาตัวมึงกด
เอาคนมาคืนจ้า
Thank you thank you เมียน้อยของพี่พี่ไปรับเจอกัน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่เหงาเลยพี่มาหานะ
<laughs>
<laughs>
เรียบร้อยพี่กูทิ้งไข่ <laughs>
ถูก